เรามีความพร้อมมากครับ สถานที่ที่เราอยู่นี้ก็เป็นตึกนันทนาการ เราก็มีบุคลากรที่มีความสามารถมีความรู้ทางการแพทย์มากมาย
ครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญนะครับ มันเป็นความร่วมมือของทุกๆฝ่าย ซึ่งจะต้องเหนื่อยแน่ๆในการที่จะฉีดวัคซีนค่อนข้างยาวมากกับคนจำนวนที่ครึ่งแสนกว่าๆ
เราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเป็นอย่างดี แล้วก็โชคดีของรังสิตอยู่ท่ามกลางชุมชนที่เข้มแข็งแบบนี้เราจะลุกขึ้นสู้กับมันกับโรคร้ายเราจะหยุดมัน
ตลอดช่วงเวลาที่ให้บริการวัคซีนนี้ บุคลากรการแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญเหล่านี้ก็จะเฝ้าระวังให้ผู้รับบริการได้มั่นใจได้ว่าเราได้รับวัคซีนที่ดี
เราทำงานร่วมกับแพทย์ ซึ่งเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรกรรม พยาบาลส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งอาจารย์พยาบาลของเรา และก็จากคลินิกเวชกรรม
ขอขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่ได้ให้ความไว้วางใจในศักยภาพของมหาวิทยาลัยรังสิตเรามั่นใจว่าเราจะให้บริการฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่มารับบริการทุกท่านได้อย่างปลอดภัย